เทียบชานชาลาทางที่สองชานชาลาที่สองฝั่งตรงข้ามอาคารสถานีหลังใหม่ครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดใช้บันไดทางด้านซ้ายของขบวนรถครับและเพื่อความปลอดภัยกรุณา ขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยความระมัดระวังครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่สองฝั่งตรงข้ามอาคารสถานีหลังใหม่เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่สี่สามขบวนที่สี่สามต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานี Surat Than เที่ยวกำหนดเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที มีตั๋วที่ผู้โดยสารเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นสถานีหน้าบนขบวนรถเรียบร้อยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งมาแล้วเหลือส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการการรถไฟแห่งประเทศไทยและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะได้มีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพที่นี่สถานีบ้านโป่งขอบคุณครับ